หนูดีมันด้วยจ้า ตั้งใจอ่ะ
เฮ้ย ขุนเขาดูสิ นั่นใครอ่ะมาอยู่หน้าบ้านเราอ่ะขุนเฮ้ยขุนอย่าเข้าไปขุนอย่าเข้าไป ขุนเราไม่รู้จักเขานะ
ไม่มีแม่ดอกป๊าป๊าเดี๋ยวหนูไปด้วยเอง
เฮ้ยขุนเขา
ฮ่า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  ฮ่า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  ฮ่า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  เด็กน้อยอยากกินขนมใช่ไหม อ่ะข้าให้ขนมเจ้านะเด็กน้อย
ไปคุณแจ๊ค
ฉันไปแล้วนะหนูน้อย
ขุนเขา เฮ้ย ขุนเขาเมื่อกี้ใครอ่ะ เมื่อกี้ใคร แม่มดเหรอเอาแล้วนี่เขาเอาอะไรให้ขุนเขาเนี่ย
วันนี้หนู
โอ้ย อะไรอะอยู่ในนี้ขุนเขา
เกนที่ตุ๊กตา
เยลลี่ลูกตาไหนแกะดูซิขุนเขา แกะดูหน่อยแกะดูหน่อย เฮ้ยขุนเขา นี่มันเยลลี่ลูกตาจริงๆด้วยอะขุนเขา ดูสิขุนเขาขนมจากแม่มด มันจะกินได้เหรอขุนเขาแบบนี้
ได้
เฮ้ยขุนเขาอย่ากินเลย เฮ้ยขุนเขาขุนเขาไปกินทำไมอ่ะมันเป็นขนมแม่มดนะเนี่ย โอ้ยขุนเขาห้ามไม่ฟังเลย เฮ้ยขุนเขา ป๊าป๊าห้ามแล้วก็ไม่ฟังขุนเขาไปกินทำไมอ่ะ โอ้ยขนมของใครก็ไม่รู้
มาจะอยู่อ่ะ
อร่อยเราก็ไม่กินสิลูกเพราะว่าไม่รู้เขาเป็นใคร เฮ้ยขุนเห็นไหมขุน ป๋าบอกแล้วอย่าไปกินของสุ่มสี่สุ่มห้าเจ็บท้องเลยเนี่ยขุนเขา เฮ้ยแย่แล้วเฮ้ยขุนเขากลายเป็นปีศาจหมูป่าอินุสุเกะโอ้ยแย่แล้วอุ้ยอุ้ยดูสิ โอ้มีดาบอุ้ยฟันใหญ่เลย
อะไรป๊าป๊า
เฮ้ยแย่แล้วหมอมี
อะไรอะไร
ดูสิขุนเขาอะ
ว้าย
กลายร่างเป็นปีศาจอินุสุเกะไปแล้ว
เอ้ยทำยังไงดี
แล้วเกิดเรื่องใหญ่แล้วตอนนี้ขุนเขากำลังจะดึงพลังสายฟ้า
เฮ้ย
พาลงมาที่โลก
เฮ้ย
ขุนเขาอย่าทำอย่างนั้นนะขุนเขา
ว้าย
ถ้าขุนเขาทำอย่างนั้นนะโลกของเราอะจะต้องพังเป็นหน้ากองไปแน่เลยขุนเขาอย่าขุนเขา
เฮ้ย เอ้ยคุณเขาอยา
นั่นไม่อยากเดียว
ฮะ เฮ้ยป๊าป๊านั่นสไปเดอร์แมน
เฮ้ยจริงด้วยมามีสไปเดอร์แมนมาช่วยเรา
สไปเดอร์แมน
โอ้โหดีนะเนี่ยที่สไปเดอร์แมนมาช่วยเราไว้ได้ทันเวลา
สไปเดอร์แมน ใช่แล้ว
สไปเดอร์แมนช่วยด้วยขุนเขาอะกลายเป็นปีศาจไปแล้ว
ได้ครับเดี๋ยวผมจัดการให้
โหสุดยอดเลยสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนยิงใยใส่ปีศาจหมูป่าไปแล้ว แล้วทีนี้ทำยังไงต่อสไปเดอร์แมน
นี่ไงอุปกรณ์
เฮ้ย
ต้องคำสาป
อุปกรณ์อะไรอ่ะถอนคำสาปเหรอสไปเดอร์แมน
ใช่
แล้วมันทำยังไงอ่ะ
ทำแบบนี้ให้มันชนกัน
ให้มันตอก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 นี่เหรอ
ใช่
ไหนยังไง อ๋อทำอย่างนี้ใส่แล้วขุนเขาก็จะหายจากการเป็นปีศาจใช่ไหม
ใช่
อย่างนั้นช่วยขุนเขาเลยสไปเดอร์แมนทางนี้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 
ขุนเขาเฮ้ยนี่ขุนเขากลายร่างเป็นคนปกติแล้วว่ะ
ขุนเขาหายแล้วหมอมี
โอ้ยคุณเขา
เห็นไหมป๊าบอกแล้วขุนเขาอ่ะไม่น่าไปกินลูกอมจากแม่มดเลย
ใช่แล้วป๊าป๊า
โอ้ยป๊าห้ามแล้วก็ไม่เชื่อเนี่ยต้องขอบคุณสไปเดอร์แมนมากๆเลยนะเนี่ยที่สไปเดอร์แมนมาช่วยขุนเขาไว้
ใช่แล้วขอบคุณสไปเดอร์แมนมากนะที่มาช่วยขุนเขา
ไม่เป็นไรครับเป็นหน้าที่ของสไปเดอร์แมนอยู่แล้ว แล้วผมไปก่อนแล้วนะครับ
บ๊ายบายสไปเดอร์แมน หู ไปแล้วสไปเดอร์แมน บ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะครับน้องๆน้องๆอย่าไปกินขนมจากคนแปลกหน้านะครับเดี๋ยวจะเกิดอันตรายแบบขุนเขาใช่ไหมครับขุนเขา ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้
บ๊ายบาย
อย่ายังถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม
กดไล ค์ ฝากกดติดตามทางช่อง Nudee TV ทางนี้นะคะสวัสดีครับบ๊ายบาย